ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนครับวันนี้มาไม่ยังครับเสีย
นี่ครับ วันนี้บุญผะเหวดครับบุญผะเหวดหมู่สิบสี่
โมย โมยสีบันซ้ำนะครับเดี๋ยวพายเบิ้งครับไปครับ
ซ้ำตรงหมู่สิบสี่
สวัสดีครับป้าตองครับ วันนี้มายังไง
มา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 ยังบุญ
ลิ้นคือรัวพันกันเลยลิ้นนี่ เอาไปครับผมพายเบิ้งกันครับผม วันนี้เป็นงานบุญผะเหวดนะครับของบ้านซ้ำตะโตง อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับในผมพาพี่น้องมา เบิ่งนะครับประเพณีของทางภาคอีสานนะครับใน ช่วงฤดูแล้งนะครับก็จะมีงานบุญผะเหวดนะครับ แห่เขาไปวัดนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ นี่เขาเทศสร้างเป็นหุ่นสร้างให้หยังนำครับหุ่นสร้างหุ่นหมานะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปเบิ่งครับก็มี สงน้ำพระระวังระวังทางนะครับ ผมพาไปเบิ่งนะครับ เป็นประเพณีของภาคอีสานนะครับ มีทุก วัดทุกอำเภอนะครับ แต่ตอนนี้เป็นวัดบ้านซ้ำตะโตงก็ รู้สึกว่าสิเร็วเร็วเร็วนะครับเร็วนะครับ ก็ มีชาวบ้านในความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ กับทางชุมชนนะครับบ้านวัดชุมชนนะครับ ผมพาไปนะฮะ มีการแห่เอ่อ เป็นเป็นเป็นพานะครับผมบอกว่าเขาเอ่ยว่าอิหยังนะครับ ไปครับ เขาจะเป็นการแห่ เรื่องเล่านะครับ เป็นชีวประวัตินะฮะ แห่เขาไปวัดนะครับโดย มีการนำขบวนครับโดย เป็น พระนะครับ ก็มี ชาวบ้านชุมชนนะครับ ให้ความ ร่วมมือนะครับ เบื้องรถเครื่องเสียงครับมาตรฐานฮะ <laughs> รถเครื่องเสียงมาตรฐานครับผม ก็ช่วงนี้กำลังเข้าวัดนะครับยังไงก็ นำคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้ครับฝากกดแชร์กด subscribe ครับ หนึ่งปลายนิ้วหนึ่งกำลังใจนะครับขอบคุณครับผม